อ่ะตอนนี้ก็ถึงสนามแก่งกระจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แบบ โหเซ็งมาก คือเมื่อเช้าใช่ไหมเมื่อเช้ารถรุ่นน้องนะครับ เกี่ยวกันล้มใช่ไหมเกี่ยวล้มกันเอง ไม่พอนะครับรถผม ผ้าเบรกหน้าแม่งเหลือข้างเดียว คือผ้าเบรกขวาเนี่ยปั๊มขวาเนี่ยปั๊มล่างขวาเนี่ย สลักมันหลุดครับ สลักมันหลุดแล้วผ้าเบรกหายไปเลย เจอข้างเดียว ตอนเนี้ยผ้าเบรกไม่มี แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะกลับยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยรถแบบเต็มพิษนะครับ ถือว่าคนเยอะนะ คนเยอะมาก แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ดูแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำธุระไอ้ตัวนี้ด้วย <laughs> ก็เซ็งเลย ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพให้เพื่อนดูไปเรื่อยแล้วกันนะ ผมจะได้หาไอ้ตัวนี้ด้วย ไอ้ผ้าเบรกด้วยผ้าเบรกเหลือแค่อันเดียว ก็อันนี้เป็นการแข่งของรุ่น ทู ที นะครับ น่าจะรวมนะ ทั้งมือใหม่และมืออาชีพนะครับ แล้วก็อันนี้มีเจ้าเบนะ จากช่อง ทู ที นะครับ ลงไปแข่งอยู่ไกลๆนู่นเลยอ่ะ แล้วก็มีคันสุดท้ายนะครับ คันฝั่งซ้ายสุดท้ายเนี่ย คือพี่เบนเลสซิ่งนะครับ กลับมาขี่แล้ว เดี๋ยวดูกันว่า ใคร จะ จบแข่งจบแล้วก็ได้แชมป์นะครับ ผมอาจจะถ่ายไม่เยอะนะ เพราะว่า แทนที่จะมาถ่ายถ่ายงานให้เพื่อนดูนะครับ สุดท้ายต้อง มาเผื่อทำรถด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิป footage ตอนแข่งให้แล้วกันนะ
ได้ ผมไม่เห็นเป็นขี่มานี่ นานมาก นี่ก็ได้ มีโอกาสได้ขี่ร่วม แล้วก็เดี๋ยวต่อจากรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นในรุ่นของ
สิบสามนี่ละมั้งเบนซ์เนี่ย
ใช่ สิบสามของเบน
ผมออกก็ยกพวดเลย
รถเขาแรงพี่
ดูรอบไปเลย รอบไม่น่ากลัว สามคันเองเหรอ
สามคัน
เวน
โอ้พี่เป็นออกตัวดีมาก
มัน มันไปก่อน
รถสามสิบกว่าคัน
โอ้ฟ้าไทยกู
เอ อาร์ เอ็น จี เบนเบนยกเลยเว้ยให้มันสูสีเลยเว้ย คนดูเขาจะดูสนุกสนุกเลยนะเว้ย ปล่อยไป เจ็ด
ไม่มี
สี่ห้า
ไม่มี
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขยับเหลือห้าคัน ขยับขึ้นมาอย่างละหนึ่งครับ สี่
นี่พี่ไก่มาแล้ว
หกมาห้าห้ามาสี่สี่มาสาม
อันนี้เป็นรุ่นสี่ร้อยคลาสสิกแล้วนะครับ
หกมาห้าห้ามาสี่สี่มาสามสามมาสอง กินสี่กินสี่มานี่ครับกินสี่จับที่ไหน พี่จับได้เบอร์อะไร
ไปดูครับ
อากาศร่วมเต็มที่ครับพนักงานสองนาทีการร่วมเต็มที่เลย เอาละครับ
ดับไหมพี่แต่ค่อยเข็นก็ได้
จะทำอะไร สารคามเพชรด้วยนะครับสารคาม
จะทำอะไรก็รีบทำผลมาแล้ว
นี่อันนี้พี่ไก่ลงแข่งนะ
พร้อมครับแลบหนึ่งรอบธงเขียวคือเล็กไปขันห้ารอบสนาม อ่ะเรียบร้อยครับทีมงานเชิญครับ
รถพี่ต่าง ซี บี อาร์ คันเดียวอะ
เอาละครับห้าคันที่สตาร์ทพร้อมแล้ว ทีมงานเรียบร้อย พร้อมแล้วห้าคันครับ เสียง จับใจ โอ้โห เก่งมารถ
นี่พี่ไก่มาแล้วครับ สี่ร้อยขับคันที่สอง
เออถูกตัวรถพัง เออ รักษาเครื่องยนต์นะครับมันมีลูกเดียวนะฮะ โอ้โห สามทันไม่ทันทันไม่ทัน โอ้โห
<laughs> เละเลย อันนี้บอกก่อนว่าบอกก่อนว่าอาจารย์เก่งไม่ได้ล้มนะ แต่จะทำคอนเทนต์ แต่ติดท่ายากครับล้มเลย นะเดี๋ยวจะ พาเดินดูรถสักนิดหน่อยแล้วกันนะเมื่อกี้ไม่ได้เดินเลย พอดีถ่ายตอนพี่ไก่แข่งนะครับแล้วก็รุ่นสองห้าศูนย์แข่ง นี่อันนี้ก็มีแบบมินิไบค์ด้วยนะ ลองเดินดูกันไปเรื่อยนะ มีเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าก็มาขาย นี่แล้วก็มี รถของจากสำนักสี่ร้อยขับนะครับวันนี้เขาได้ที่หนึ่งด้วยนะได้แชมป์ด้วยนะครับ แต่เราดูไปเรื่อยนะครับ นี่มี แซด เอ็กซ์ เก้าด้วยนะครับ อาร์ จี วี
ดูรอบสองครับ ตำแหน่งจะเปลี่ยนไหมครับอันดับสองสามเมื่อกี้ที่ที่สูสีกันมาก
นะครับไปกันเรื่อยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ
ค่อนข้างจะยืดระยะไปได้สักพักแล้ว
ผมจะไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นของรถของพี่เบนซ์เลสซิ่งนะครับ
อันดับหนึ่งที่ยืดไปยาวๆครับ
ตัวแรงผมบอกเลยโคตรแรงแรงมากจากที่เมื่อกี้เขาขี่นะ
ไม่สอบถามก่อนเลย
ตกใจเลยแรงมาก
สองสามสองสองสองก็หนีสามแล้วครับตอนนี้
อ่าตรงนี้ก็เป็นรถใหม่นะ
สอบถามลดน้ำหนักด้วย อ่ารถ
แล้วก็มีเขาให้เอารถไปจอดถ่ายรูปตรงนู้นได้
เต็มที่แล้ว
คันเร่งไม่กระทบสองรอบเลย
ด้วยหรือเปล่าตรงตรงที่ผมชี้นะ
ฮะ
แต่ก็อาจจะไม่เดินไปนะตอนนี้เขาแข่งรถอยู่นะครับก็ไม่ค่อยอยากเดินไป
สวย หอมลมนะ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ยังมีตัวที่เขา
ฉีดกันเพี้ยเลย
อะไรวะยาง
โอ้โห
เออ
นึกว่าฉีดปากมาที่ไหนได้
ใส่กันเพี้ยเลย
มีตัว ยางเพียรี่นะครับที่
คิวเลยไม่ได้เลย
ขายแล้วก็มีฝั่งฝั่งนู้นมีของไอ้นี่ด้วยนะของบิสโตนเอ่อแบล็กเออ อ่ะเดี๋ยว เดินกลับแล้วนะ
รุ่นต่อไป
ตรงนู้นนะตรงนู้นที่เป็นเพียรี่นะ
โอครับ
เดี๋ยวผมจะต้อง ทำเบรกแก้ขัดก่อนตอนนี้ได้เบรกทำเบรกได้เบรกอะไรหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวจะใส่เบรกก่อน แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าแก้ขัดยังไงคือต้องทำอ่ะต้องทำไม่งั้นกลับไม่ได้ครับแล้วก็ขากลับ ขับเร็วไม่ได้ด้วยเพราะว่าจะต้องขับขับจอดพักจอดพักจอดเพื่อดูเบรกนะว่าเบรกมันยังสลักมันใช้ได้เปล่าผมแบบ วันนี้เป็นแบบโอ้ ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้วันนี้มันเป็นวันอะไรนะครับเมื่อเช้าก็รถรุ่นน้องเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็พอผมมาถึงใช่ไหมรถผมเบรกเบรกเพราะเบรกหาย แล้วก็รุ่นพี่คนนึง เอา อาร์ เจ็ด ตัวเจ้าอาร์แบบคล้ายๆกันเอามาแข่งก็เครื่องน็อก โอ้โหวันนี้สุดๆเลย นะเดี๋ยวผมจะทำเบรกก่อนเนี่ยผม หรือเบรกมาแล้วเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่า ไม่เหลืออะไรแล้วนี่เหลือแค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วด้วย มาเดี๋ยวผมขอทำก่อนนะ นะตอนนี้ก็ <coughs> ทำ ผมทำรถตัวเองเสร็จแล้วนะอันนี้มาเก็บภาพฟุตเทจให้เพื่อนดูแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นรุ่นของตัวพันแล้วนะครับแต่ว่าตัวพันเกิดอุบัติเหตุนะครับเขาก็เลยตีธงแดงเก็บก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะอ่ะแต่ผมให้ดูรถผมแล้วกันที่ ทำไปทำแบบ ทำมาแก้ขัดเลยอ่ะเออไม่งั้นกลับไม่ได้ครับ มาไปดูแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทยอยกลับแล้วนะครับอันนี้พี่เก่งก็กลับแล้ว ฝั่งนู้นก็พี่ไก่ขึ้นกระบะแล้วนะครับ อ่ะผมให้ดูแล้วกันนี่ เอาลวดแก้ขัดเลยแล้วก็ ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากนะครับที่ให้ผ้าเบรก NC สามสิบ เออ เอาไปตัดนะครับตัดให้มันเป็นทรงเดียวกับเบรกของ แซด เอ็กซ์ อาร์ นะครับแล้วก็เอาไป ใส่แล้วก็ลวดเออแล้วก็มี <coughs> ตัวแกนนะครับ ก็แก้ขัดไปอ่ะเออขับเร็วไม่ได้แล้ว แล้วพอ มันอารมณ์เหมือนพอผ้าเบรกมันกินไม่เต็มนะครับแต่เราจะเบรกลึกมาก ผมเสียวแน่เลยว่ะเพราะปกติปกติผมเป็นคนชอบแบบเบรกแค่นี้อยู่แล้ว อันนี้เบรกเบรกลึกมากนะครับ ไม่เป็นไรก็ต้องขับขี่ปลอดภัยครับเพราะว่า โหวันนี้ วันอะไรไม่รู้ <laughs> มือคือคือผมบอกก่อนว่าตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยรถรุ่นน้องเกิดอุบัติเหตุนะครับสองคัน พอแล้วก็พอมาถึงสนามเนี่ยก็เป็นที่ผมผ้าเบรกหลุดไปดื้อๆคือสลักอะสลักมันเป็นสลักตัวแกนใช่ไหมแล้วก็เป็นตัว R แทงนะครับ ไอตัว R มันหลุดแล้วแกนมันก็หลุดเลยแล้วก็คือผ้าเบรกยังดีด้วย ยังดีด้วยผ้าเบรกเนี่ยเจออยู่หนึ่งอันนะครับผ้าเบรกมันอยู่ใกล้รถอีกอันหนึ่งมันหายไปไหนไม่รู้พร้อมสลักเลย แล้วก็ได้พี่ไก่นะครับเอาผ้าเบรกสามศูนย์ให้มันให้มันหนึ่งอันแล้วไปตัดให้มันเท่ากันเอาเอามาใส่แก้ขัด แล้วก็ใส่แกนรัดลวด ก็ทำเท่าที่ได้ครับไม่งั้นขับรถกลับไม่ได้ครับ และขี่มาไกลด้วยนะ เนี่ย ปึ๊บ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 
อ่าเดี๋ยวขอเคสกันนะครับมีน้ำมันตกอยู่
โอเค
ในโค้งนะครับอันตรายสำหรับการที่เราต้องรีบเข้าไปในโค้งนะครับ
ได้อยู่แต่เมื่อกี้ผมลองขับแล้ว เบรกก็โอเคนะครับ เบรกได้อยู่ แต่ว่าก็ขี่เร็วไม่ได้ละ
รุ่นนี้มันแรง นะครับอกไก่ก็
ยังไงพี่ <laughs>
อกไก่ก็มีคนใหม่นะครับอกหักก็มีคนใหม่
อ๋อตัวพันเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ยนี่พี่เก่งยกขึ้นไปละ เบรกแป๊บนึงนี่เดี๋ยวไปละ สี่โมงแล้ว ไม่
ไปทำงาน
ไม่ถ้าพี่ถ้าพี่หนึ่งรีบลำไปก่อนเลย รอ ลีลาก่อนจะกลับมา
แล้วไปถูกไปถูกไหมเนี่ย
ก็ตามตามทางพี่
ไปเรื่อยเลยใช่ไหม
เนี่ยนี่ก็รถของเบนะครับ ช่อง ทู ที มอเตอร์ไบค์ ก็มาแข่งเหมือนกัน นี่รถพี่ไก่อันนี้รถอาจารย์เลยนะ แรงมากนะครับ แต่ว่าคนหมดแรงก่อน อืม ก็มีประมาณนี้นะ จริงๆ ในคลิปนี้ครับผมเตรียมตัวเยอะมาก แต่ว่าต้องขอโทษเพื่อนทุกคนด้วยที่ ไม่ได้แบบเออไม่ได้เก็บเก็บภาพเก็บงานได้เยอะมากอะเพราะว่า เออวันนี้แบบโหวันนี้มันมันมันเป็นวันที่แบบมีปัญหาอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับ ก็เลยแบบ เก็บภาพเก็บอะไรได้น้อยมาก คือวุ่นอยู่กับรถตัวเองอะเออมาถึงแล้วแบบ เออแทนที่เราจะได้มาเที่ยวสบายๆกลายเป็นว่าเรามาเที่ยวแล้วก็ต้องแบบมาทำรถอีกโอ้โห หลายทีแล้วเนี่ยรถผมเนี่ย <laughs> ก็ยังไงนะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนคลิปหน้านะผมจะไปทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่างานตอนนี้สี่โมงแล้วครับ สี่โมงแล้วก็งานงานใกล้เลิกแล้ว ก็ยังไงครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นแรงใจให้ช่อง BankSpecter กันไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ